ตอนเรียนมัธยมผมไม่เคยเอากล่องข้าวที่แม่เตรียมให้ไปกินกับเพื่อนเลย ผมอาย กล่องข้าวผุๆ ธรรมดา แถมมีเศษกระดาษแปะอยู่ข้างในทุกวัน ผมมักจะแอบเปิดกินหลังโรงเรียน แล้วทิ้งโน้ตทุกใบไว้ที่บ้าน ไม่เคยสนใจอ่าน แม่ก็แค่แม่บ้านคนหนึ่ง ไม่มีอะไรน่าภูมิใจ หลายปีผ่านไป วันนี้ผมย้ายของ เจอกล่องข้าวใบเก่านั้นในลังเก็บของ เปิดดูข้างใน มีโน้ตเล็กๆ ซุกอยู่ ผมหยิบมาอ่าน เสียงเงียบชั่วครู่ แล้วเริ่มอ่านเสียงในใจ ตั้งใจเรียนนะลูก แม่รออยู่ที่บ้าน เมื่อวานเห็นหน้าลูกไม่ค่อยยิ้ม แม่เป็นห่วง แม่ขอโทษที่อาหารไม่หลากหลาย แม่จะพยายามมากขึ้นนะลูก ผมน้ำตาไหล ผมไม่เคยรู้เลยว่าแม่ใส่ใจทุกวัน ทั้งที่ผมไม่เคยเห็นคุณค่าเลย กล่องข้าวเก่าๆ ใบนั้นกลับเก็บความรักของแม่ไว้เต็มกล่อง ความรักของแม่อยู่ในรายละเอียดที่เรามองข้ามเสมอ โปรดกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อรับชมตอนต่อไป